ส่วนความคืบหน้าในการอพยพคนไทยออกจากประเทศลิเบียล่าสุด 48 คนไทยที่อพยพจากลิเบียโดยทางรถยนต์ผ่านทางด่านชายแดนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเดินทางถึงนครตูนิสประเทศตูนิเซียแล้ว ขณะที่แรงงานบางคนขอรอดูสถานการณ์ก่อนตัดสินใจจะกลับเข้าไปทำงานที่ลิเบียอีกหรือไม่ เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเข้าไปรับคนไทย 48 คนที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองชายแดนตูนิเซีย หลังเดินทางออกจากกรุงติโปลีประเทศลิเบียตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งทั้ง 48 คนประกอบด้วยแรงงาน 45 คนและนักศึกษา 3 คน โดยหลังจากข้ามชายแดนมายังประเทศตูนิเซียแล้ว ทั้งหมดเดินทางต่อด้วยรถบัสที่กระทรวงการต่างประเทศจัดหาให้ไปยังเมืองตูนิส ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง จึงเดินทางถึงในช่วงเช้าตามเวลาในประเทศไทย เพื่อรอขึ้นเครื่องกลับไทย โดยกระทรวงการต่างประเทศได้อำนวยความสะดวกในการจัดหาเที่ยวบินพาณิชย์ให้ จากการสอบถามแรงงานไทยที่ร่วมเดินทางในครั้งนี้เล่าว่าสถานการณ์ในกรุงติโปลียังคงมีการสู้รบกันอยู่ บางคนยังต้องการกลับเข้าไปทำงานอีกครั้ง เพราะรายได้ดี แต่ขอประเมินสถานการณ์ก่อน ขณะที่โฆษกข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ได้แสดงความกังวลต่อความปลอดภัยของผู้ลี้ภัย และผู้ขอลี้ภัยในประเทศที่เกิดสถานการณ์ความรุนแรงทั้งในลิเบียและประเทศอื่นๆ ซึ่งจนถึงขณะนี้มีประชาชนจากกรุงติโปลีเมืองหลวงของลิเบีย และจากเมืองเบงกาซีที่กำลังเกิดสถานการณ์ความรุนแรงมาขอขึ้นทะเบียนลี้ภัยกับ UNHCR แล้วเกือบ 37,000 คน โดย UNHCR ยังเรียกร้องให้ทางการลิเบียผ่อนคลายข้อจำกัดการออกวีซ่าให้กับประชาชนเพื่อการเดินทางออกนอกประเทศ